สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ดิฉันนางสาววีณา โซ๊ะเฮง กำลังศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์คุณครูเกี่ยวกับการนำรูปแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ก่อนอื่นก็ต้องขอทราบชื่อคุณครูก่อนนะคะ
ค่ะคุณครูชื่อนางสาวสิริพรศรีสิรินะคะหรือว่าเรียกว่าครูขวัญก็ได้ตอนนี้ประจำชั้นเป็นครูประจำชั้นนะคะอยู่ชั้นอนุบาลปีที่1ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ คุณครูพอจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรบ้างคะ
ค่ะตามที่เรารู้กันนะคะว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นหลักที่ในหลวงของเราทรงพระราชทานให้กับประชาชนทุกคนได้นำมาใช้ในการดำรงชีวิตให้ชีวิตของเราเนี่ย มีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะเราต้อง ท่านเน้นในเรื่องของการให้เราพอมีพอกินพออยู่พอใช้แล้วก็พออกพอใจในสิ่งที่ตนเองมีสามารถดำรงชีพอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขไม่เดือดร้อนใครแล้วก็มีอาชีพ มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณครูมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะที่จะนำนวัตกรรมรูปแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ
ในส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วปรัชญานี้ ในหลวงทรงพระราชทานให้กับ คนทุกคนประชาชนทุกคนไม่เว้นแม้กระทั่ง วัยไหนเพศไหนนะคะเราสามารถที่จะ เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี้ยมาใช้ได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆเลย แม้แต่เด็กที่ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนก็สามารถนำไปใช้ได้ ถ้าสมมติว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยนำหลักปรัชญานี้มาใช้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
ค่ะ
เด็กๆจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตปูพื้นฐานการใช้ชีวิตของเด็กตั้งแต่แรกแรกเริ่มเลย เวลาที่เขาเติบโตไปเนี่ยการดำรงชีวิตของเขาจะอยู่ภายใต้ของความพอเพียงจะไม่เดือดร้อนใคร นะคะ
ค่ะ
ดิฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากถ้าจะนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณครูคิดว่าการจัดการเรียนรู้แบบ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในห้องเรียนอย่างไรคะที่จะดึงดูดความสนใจของเด็กให้เด็กมีความรู้สึกว่าอยากเรียนมากขึ้นนะคะ
ในการจัดกิจกรรมเนี่ยเราสามารถนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียนก็ได้เพราะ
ค่ะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยเราอยู่ภายใต้ชุมชน ชุมชนเนี่ยมีสิ่งต่างๆให้เด็กได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี้ยมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนเด็กๆก็จะได้รับการเรียนรู้ เพิ่มเติมมากมายนะคะ เราสามารถที่จะ
กดเลยดิ
บูรณาการเข้ามาสู่กิจกรรม 6 กิจกรรมหลักของเด็กเลย เราสามารถที่จะพาเด็กไปเรียนรู้สู่นอกห้องเรียนโดยใช้สื่อที่เป็นชุมชนของเรานั่นเอง นะคะ แล้วเราสามารถที่จะนำ วัตเขาเรียกว่าอะไรนะ วัตถุหรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยเข้ามาให้เด็กได้เรียนรู้ เป็นการบูรณาการเกี่ยวกับการนำสิ่งของที่เหลือใช้มาใช้ บูรณาการเกี่ยวกับการรู้จักประหยัดอดออม การสร้างวินัยให้เด็ก นะคะ คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆถ้านำมาใช้ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูมากนะคะที่เสียสละเวลามาให้การสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ